สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมดอกจำปีเงินล้านนะครับผมของหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมนี่นะฮะที่อยู่บนมือผมนี้นะครับ ผมก็จะคือเนื้อบอนสายรุ้งนะครับ นี่นะฮะเป็นเนื้อบอนสายรุ้งนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ แล้วก็ทางวัดนะครับเขาก็จะมีการ์ดมาให้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะฮะ การ์ดสีม่วงแบบนี้เลยนะครับสำหรับเนื้อ อ่าบอนสายรุ้งนะฮะทางวัดเขาก็จะมีหลายเนื้อนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะครับ นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นหนึ่งใน อ่า เนื้อนะฮะที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็คือเนื้อบอนสายรุ้งนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับรายละเอียดการ์ดนะครับเขาก็จะบอกว่าด้านบนไล่ลงมาเลยนะครับ ผมเขาก็จะบอกว่า วัดประดู่พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิโสพลวิ แล้วก็วงเล็บนะครับสุรศักดิ์นะครับอติศักโขนะครับผมแล้วก็ จะมีคำว่าดอกจำปีเงินล้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะปี หกห้า นะฮะแล้วก็รายละเอียดเนื้อนะครับ เนื้อบอนสายรุ้งนะครับผม นี่นะ นี่นะก็จะเป็นการ์ดกระดาษแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับสีม่วงสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามา ชม ดอกจำปีนะครับผม ซึ่งกว่าจะมาเป็นดอกจำปีนะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ หลวงพ่อนะครับท่านได้ไปเรียนวิชามาจากหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับจังหวัดอยุธยานะครับผมซึ่งก็คือวิชาตะกรุดดอกไม้ทองนะครับผม พระมหาสุรศักดิ์นะครับ หลวงพ่อท่านได้สร้างนะครับ ดอกจำปีวิชาตะกรุดดอกไม้ทองนะครับ ก็คือที่อยู่บนมือผมนี้นะฮะ อ่าซึ่งท่านได้ใส่หัวใจนะครับ ยันนะครับ ของตะกรุดดอกไม้ทองนะครับ ไว้บนดอกจำปีรุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ บนดอกจำปีนะครับ ผมก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ มีการต่อโค้ดตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ จะไม่มีรันอ่า number นะครับผมจะมีแค่โค้ดแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ยเป็นโค้ดภาษาจีนนะครับผม นี่นะครับ แปลว่าอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็จะมีอักขระยันนะครับ ล้อมรอบเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็คือท่านใส่ ยันหัวใจตะกรุดดอกไม้ทองไว้ในดอกจำปีรุ่นนี้นะฮะ ก็เปรียบเสมือนว่า เป็นดอกจำปีเงินล้านนะครับ วิชาตะกรุดดอกไม้ทองนะครับของ อ่า สำนักนะครับ วัดบ้านแพนจังหวัดอยุธยานะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งหลวงพ่อนะท่านได้ให้เหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเป็นดอกจำปีนะฮะ เพราะว่าถ้าทำเป็นรูปแบบตะกรุดแล้วนะครับ ผมก็จะซ้ำนะครับกับทางวัดบ้านแพนนะครับ ป้องกันนะครับ เดี๋ยวจะเกิดการถกเถียงกันในอนาคตนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นเนื้อบอนสายรุ้งนะครับ ราคาเล่นหากันก็ ยังไม่แพงนะครับ และที่สำคัญนะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะฮะ ที่ผมอัดคลิปนะครับ ก็คือ อ่า เดือนกุมภานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ทางวัดนะครับ ยังมีให้บูชาอยู่นะครับผม อ่า ต้องรีบเลยนะฮะ อ่า ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วต้องรีบเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่า เห็นไหมครับ ก็ทางวัดยังมีให้บูชาอยู่นะครับ น่าบูชามากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะ แล้วก็ราคายังไม่แพงนะครับ อ่า ออกจากวัดก็หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ก็มีหลายเนื้อนะครับ ให้เลือกนะครับผม แล้วแต่คนชอบนะฮะ อ่า ใครผ่านไปผ่านมาแถววัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ ผมก็ แวะไปได้นะครับผมที่ ตู้วัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปทำบุญที่วัดด้วยนะฮะ อย่าลืมนะฮะ อ่า ไปไหว้พระนะครับผม หลวงพ่อใหญ่นะครับ ในอุโบสถนะฮะ ของทางวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ นี่นะครับ ครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ เนื้อบอนสายรุ้งนะฮะ ก็จะเงาๆนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นรุ้งๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ผมก็ ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ผม กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าพูดผิดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ หูห่วงนะครับผม อ่า นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อบอลสายลุ้งนะฮะ เห็นไหมครับ มาครับก่อนปิดคลิปนะฮะผมก็ พาทุกท่านมาชมอีกเนื้อหนึ่งฮะนี่ก็จะเป็นเนื้อทองผสมนะครับ ซึ่งผมได้เลี่ยมไว้ ใช้นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมฮะ มีโค้ดเหมือนกันนะครับ นี่นะแต่โค้ดจะตอกเป็นแบบนี้นะ สำหรับเนื้อทองผสมนะครับ นี่นะครับ สีเหลืองสวยงามนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ครับเป็นเนื้อทองผสมนะฮะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ สามารถนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะเนื้อทองผสมนะครับกับเนื้อบอลนะแต่ผมจะเอามาเทียบให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ก็สวยกันคนละแบบนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ ส่วนราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับที่วัดก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับสำหรับเนื้อทองผสมนะฮะ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าเนื้อบอลสายลุ้งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับทองผสมนะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะ โค้ดก็จะเป็นโค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่แต่ตอกแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ เอาดอกจำปีเงินล้านนะครับของหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับซึ่งท่านเป็นพระเกจิ ดังณปัจจุบันนี้นะครับผมมีงานปลุกเสกนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีหลวงพ่อท่านนะครับไปปลุกเสก อยู่เรื่อยเลยนะครับผมณปัจจุบันนี้นะครับต้องมีชื่อหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ นี่นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ